ก็ครับผมก็มาพบกันใน EP ที่ 2 นะครับผมการ สร้าง GUI ด้วย Micro สร้าง GUI Microcontroller ครับด้วย Squareline นะครับผม ใน EP นี้ผมจะมา อธิบายในส่วนของ การ create project นะครับ ว่าการ create project มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ครับ นี้ EP เดิมนะครับผมจะเห็นได้ว่า ผม สร้าง UI ที่เป็น คล้ายๆรูปแบบนาฬิกาครับที่เป็นวงกลม นะครับผมเอาฟอนต์มาใส่ เอาภาพมาใส่ ครับ ก่อนอื่นที่ผม จะสามารถที่จะออกแบบใน Squareline ได้เนี่ย เราก็ต้องมี องค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือ การออกแบบ UX ก็คือ การออกแบบ UX คืออะไรก็คือสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเรา สิ่งที่เรา จินตนาการว่า UI ของเราจะเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งถ้าออกแบบ UI ผมแนะนำให้ใช้ Figma นะครับ ซึ่ง เราจะสามารถรู้ได้พิกัด x y ของ Component ต่างๆ ที่เราออกแบบได้ พอเราออกแบบเสร็จเรียบร้อย เราก็ นำพิกัด x y ตัวนั้นมาใส่ในโปรแกรม Squareline ครับ ก็ในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของฮาร์ดแวร์ ในส่วนของฮาร์ดแวร์เราก็ต้องรู้ว่า ฮาร์ดแวร์ของเราหน้าจอขนาดเท่าไหร่ มีกี่พิกเซล ไมโครโปรเซสเซอร์อะไร พอเรารู้ในส่วนนี้ เราก็ที่จะสามารถที่จะ นำสเปคตัวนี้มาดีไซน์ใน Squareline ซึ่ง Squareline มันก็จะ มีให้เลือกว่าเราจะ ออกแบบหน้าจอแบบไหน เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือเป็นแบบวงกลมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นำค่าสเปคของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเอามาใส่ใน Squareline ครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือ Software Tool ที่เราใช้ก็จะเป็น โปรแกรมหลักๆก็คือ Squareline Figma VS Code หรือ LVGL เบื้องหลัง ซึ่งใน Squareline เนี่ย มันก็ไม่ได้แบบละเอียดถึงขนาดที่ว่าเราจะใช้ของมันทุกอย่าง เราต้องไปดูที่ตัว LVGL ด้วย คือมันมีบางฟังก์ชันที่ยังถูกจำกัดไว้อยู่ เราก็เลยต้องไปดูโปรแกรมข้างหลังก็คือ LVGL ครับผม ในส่วนของการ Dev ก็จะเป็นVS Code หรือว่า Arduino IDE ก็ได้ ก็ตามสะดวก ในส่วนของฮาร์ดแวร์ที่ผมใช้ก็คือผมเลือกเป็นหน้าจอกลมนะครับ ขนาดที่ 1.8 นิ้ว การแสดงผลก็คือ QSPI นะครับ ขนาดของพิกเซลก็คือ 360คูณ360 พิกเซล โปรเซสเซอร์ที่ผมใช้ก็คือ มันจะเป็น ESP32 S3 เดี๋ยวใต้ลิงก์ผมมีรุ่นให้ใครที่อยากจะทำตามก็สามารถที่จะไปซื้อได้ครับผม ในส่วนความจุของ memory เนี่ยก็อยู่ที่ 16 กิกะไบต์ครับผม แต่ในตัวเนี้ยมันมีตัว Memory Card แยก เราก็สามารถที่จะซื้อ Memory Card มาใส่ เอารูปภาพหรืออะไรเอามาใส่ แล้วก็ให้มันอ่านครับผม ส่วน tool ในการพัฒนาก็จะเป็นอาจจะเป็น Arduino IDE หรือ VS Code เวลาที่เราออกแบบ GUI ด้วย Squareline มันก็จะ convert มาเป็นโค้ดให้ เราก็จะเอาโค้ดนั้นมาใส่ใน Arduino IDE หรือ VS Code ซึ่งใน EP ถัดไปผมจะพามาสร้างโปรเจกต์จริงๆ ครับผมสำหรับ EP ที่ 2 ก็จบลงแล้วครับ